สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเปิดตู้ชมบอนสีกันเช่นเคยนะครับ ก็มี ไม้ราคาเบาๆมาแบ่งกันนะครับ ตัวนี้เป็นเศรษฐีเรือทองนะครับ สวยๆก็เอาไปที่สามสิบบาท ตัวนี้เป็นอนันตการนะครับ อนันตการก็ไปที่สามสิบบาท ตัวนี้เป็นไม้มีชื่อนะครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะ เอาไปที่หนึ่งร้อยนะครับ ไม้ตัวนี้ ผมลืมชื่อเขานะ ตัวนี้จะเป็น อะไรนะ โชค เอ้ยไม่ใช่ ลืมชื่อสิริมงคลดีนะครับ สิริมงคลดีก็ไปที่ห้าสิบบาท ดารานพรัตน์นะครับ ก็ไปที่สามสิบบาทนะ อันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันแผงนะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับ องค์หญิงทอฝันแผง อันนี้เป็นนพเก้านะครับ ไซโตแล้วนะ นพเก้าใหญ่ๆเอาไปที่สามสิบนะครับ นพเก้า ตัวนี้ชื่อว่าทองสยามนะครับ ใหญ่ๆก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ ทองสยาม ตัวนี้ใหญ่ๆครับ สวยๆเลย ชื่อว่าหมอจินดานะครับ หมอจินดาก็ไปที่สี่สิบบาทนะ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ หมอจินดา อันนี้เป็นลูกไม้แตงโมนะ เป็นลูกไม้ของแตงโมนะครับ จะแดงทางกลางนะ ลูกไม้เมล็ดแตงโมต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่สามสิบบาทแล้วกันนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย เป็นเมล็ดแตงโมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองอำไพนะครับ เริ่มกัดลายมาแล้ว นี่ติดด่างทองนะ ก็ไปที่สามสิบนะครับ ทองอำไพ ชินบัญชรกัดสีมาแล้วก็ไปที่ ชินบัญชรให้ไปที่ยี่สิบบาทนะครับ ชินบัญชร นี่เป็นลูกไม้เมล็ด หน้าชมพูหวานนะครับ ใบนี้ใบใหม่เขานะ ลูกไม้เมล็ดชมพูหวานไซส์ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ก็ให้ไปที่สามสิบนะครับ ให้ไปเบาๆเลยนะ ไม้เมล็ดหน้าหวานๆนะครับ ลูกไม้ใบกลมหน้าเข้มๆนะครับ ใบใหม่เขากลมบล็อกเลยนะ ใบกลมหน้าเข้มๆหน้าคล้ายสีเทพารักษ์แต่เป็นใบกลมนะครับ เอาไปที่เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับใบกลมต้นนี้ ตัวนี้เป็นลูกไม้ด่างชมพูนะ ลูกไม้ด่างชมพูตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันนิดหน่อยนะ เรามาชมฝั่งนี้กันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นบุษลินนะครับเป็นบุษลินแผง เอาไปที่สามสิบบาทครับบุษลิน อันนี้เป็นกอเกตแผงด่างแดงนะครับ กอเกตแผงเอาไปที่ห้าสิบบาทนะเป็นตัวแผงด่างแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศิลาแผงนะไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับศิลาแผงตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะ ตัวนี้เป็น ลูกไม้ด่างนะครับ นี่ใบใหม่มาด่างครับครึ่งเลยนะลูกไม้ด่างตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างหน้าม่วงนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปที่สี่สิบบาทนะลูกไม้ด่างหน้าม่วง ลูกไม้เมล็ดกัดสีด่างสวยๆนะครับ กัด กัดลายชมพูขึ้นมานะครับ ลูกไม้เมล็ดต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็นมาคอนะครับมาคอด่างสวยๆ มาคอต้นนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับสวยๆเลย มาคอ ตัวนี้ผ่ามาจากมิ่งมงคลนะครับเขาจะแผงออกมาหน้าดำๆนะ เป็นมิ่งมงคลแผงนะครับตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ มิ่งมงคลแผงแผงหน้าดำนะ สี่สิบบาท ตัวอื่นก็จะซ้ำๆกันไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นไม้เมล็ดครับเป็นลูกไม้เมล็ดของพญามุจลินนะ ตัวนี้ขอที่หนึ่งร้อยนะครับเป็นไม้เมล็ดนะ ลูกไม้เมล็ดพญามุจลิน เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ มีทางนี้นิดหน่อย นี่เป็นสิบหมื่นนะครับสิบหมื่นป้ายสวยๆไปที่กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสิบหมื่นป้าย ป้ายสวยทุกใบนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ เรามาชมตู้นี้กันต่อนะครับ ลูกไม้เมล็ดใบกลมชมพูนะครับเอาไปที่กระถางละสามสิบนะ นี่นะครับเขาจะด่างเปอะๆนะครับ กระถางละสามสิบบาท นี่เป็นลูกไม้ด่างลายนะครับนี่ใบใหม่ออกมาเหลืองเหลืองแดงสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ขอที่ห้าสิบบาทนะครับลูกไม้ด่างนะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ลายอึ่งนะครับ ลูกไม้ลายอึ่งตัวนี้เอาไปที่เอาไปที่สามสิบบาทนะครับใหญ่ๆ ตัวนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับ ลูกไม้ด่างมา ออกออกด่างเหลืองนะตัวนี้เป็นเหลืองขาวนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปที่สามสิบบาทลูกไม้ด่างเหลืองขาวนะครับ แป๊บนึง จัดกัน อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ชมพู ใบใหญ่ๆนะครับ ไม้ชมพูตัวนี้เอาไปที่สามสิบบาท ตัวนี้เป็นเข่าไม้แก้วนะครับ เข่าไม้แก้วตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ ลูกไม้ป้ายลายอึ่งนะครับ เป็นเทรนใหม่นะจะเป็น เทรนไม้ใหม่นะครับลูกไม้ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยนะลูกไม้ป้ายลายอึ่งนะครับ ขอที่หนึ่งร้อยบาท อ่าฝั่งนี้มีประมาณนี้เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันต่อนะครับ เรามาดูไม้ตู้นี้กันนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ขาวนะครับ อ๋อไม่ใช่หลวงปู่ขาวหลวงปู่หินนะครับโทษที หลวงปู่หินใบกลมกัด ไส้แดงๆมาแล้วนะตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับหลวงปู่หิน กัดสีแล้วสวยๆนะครับ ขอที่กระถางห้าสิบบาทพอ นี่ก็ลูกไม้ด่างสวยๆนะครับ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็นไม้ไซส์กระถาง ห้านิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ชื่อว่าเทพคอนซูนะ เทพคอนซูตัวนี้ขอที่สองร้อยนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลย เทพคอนซู อันนี้เป็น มณีมรกตนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะล้นสี่มากๆเลยนะครับมณีมรกตตัวนี้ขอที่สี่สิบบาทนะครับไซส์ใหญ่ๆมณีมรกต ตัวนี้มีไม้นิดหน่อยนะครับชมตัวอื่นกันต่อครับมาชมตู้นี้กันต่อนะครับ นี้จะเป็นศิลา ศิลาป้ายนะครับ ศิลาทองแผงป้ายน้ำตาลนะ ตัวนี้ไปที่สี่สิบบาทนะครับ เป็นตัวป้ายน้ำตาลนะ ศิลาทองแผง ตัวนี้เป็นมิโดรินะครับไซส์ใหญ่ๆเลย มิโดริก็ไปที่สามสิบบาท ผมต้นก็จะซ้ำๆกันไปแล้วนะครับ นี่เป็นมณีเมืองนนท์นะครับ มณีเมืองนนท์ด่างมาประมาณนี้ต้นนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ มณีเมืองนนท์ ตัวนี้เป็น สายพระเนตรนะครับกัดสีกัดลายมาแล้วก็ไปที่สี่สิบบาท สายพระเนตร เหนือดวงครับเหนือดวงด่างขาวแบบนี้ คือเขายังไม่ป้ายแดงยังไม่มานะ ตัวนี้เอาไปที่ยี่สิบบาทพอครับเหนือดวง เหนือดวงป้ายแดง อันนี้ก็มณีเมืองนนท์มณีเมืองนนท์ต้นนี้ติดป้ายมานิดหน่อยก็เอาไปที่ยี่สิบบาท เกาะเกร็ดนะครับตัวนี้เกาะเกร็ดเอาไปที่สามสิบบาทด่างมาประมาณนี้ ตัวนี้เป็นเพชรบูรณ์นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเป็นตัวลุ้นด่างนะเพชรบูรณ์เอาไปที่สาม สามสิบบาทนะครับ เพชรบูรณ์ ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะใหญ่ไปแล้ว อาจจะไปดูตื้นกันต่อนะครับเรามาดูไม้ตัวนี้กันต่อนะครับ ไม้กำลังโตเลย นี่เป็นลูกไม้ด่างป้ายนะ ป้ายมาสวยๆนะครับนี่ใบใหม่เขานะป้ายชมพูมา ตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับเป็นลูกไม้ด่างป้าย อันนี้เป็น อ้าวพ่อค้าลืมชื่อเฉย กำเนิดพลอยนะครับกำเนิดพลอย แผงด่างแดงข้างในแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะกำเนิดพลอย ตัวนี้เป็นศิลาทองแผงนะหน้าสวยๆนะครับ ศิลาทองแผงตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ ด่างป้ายมาสวยๆนะ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างตัวนี้ไปที่ห้าสิบบาท นี่เป็นลูกไม้ด่างหลายสีนะ ลูกไม้ด่างหลายสีตัวนี้ขอที่หนึ่งร้อยนะครับ ด่างมาสวยๆใบใหม่มาก็ด่างนะ เขาจะด่างหลายสีนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้ด่างหลายสีเหมือนกันแต่ว่าต้นนี้ เขาติดด่างน้อยนะ เอาไปที่สามสิบบาทนะครับใหญ่ๆเลย นี่เป็นชินบัญชรกัดสีมาแล้วนะครับ กัดสีหน้าม่วงๆนะ ไซส์ใหญ่ล้นสีมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้ขอที่สามสิบบาทนะครับ ชินบัญชร อันนี้เป็นกิจทรามพันธ์นะครับ เป็น ใบหอกด่างเหลืองนะ ชื่อกิจทรามพันธ์ตัวนี้ก็เอาไปที่สามสิบบาท นพเก้าไซส์ใหญ่ๆนะครับ นพเก้าไซส์ใหญ่ๆก็ไปที่สามสิบบาท ตัวนี้ทองตะนาวสีนะครับ ทองตะนาวสีตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทครับ ลูกไม้เมล็ดสีชมพูหวานแจ่มๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขอที่ห้าสิบบาทนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะ หน้าแจ่มๆเลย นี่ตัวนี้ก็ลูกไม้เมล็ดนะครับ ด่างสีแจ่มๆนะไปที่ห้าสิบบาท นี่ก็เป็นเมล็ดดารุมะนะครับ ด่างหน้าเปื่อยๆแบบนี้ ตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะ อันนี้ก็ทองสยามตัวนี้ด่างทองมาเยอะหน่อย ตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ทองสยาม เดี๋ยวชมฝั่งนู้นกันนิดหน่อยนะครับ ครับมาชมฝั่งนี้กันนิดหน่อย อันนี้เป็นเจ้าขานนะครับ เจ้าขานวันนั้นมีลูกค้าหาอยู่ผมหาไม่เจอนะ เหลืออยู่นี่ต้นหนึ่งเอาไปที่สามสิบบาทนะครับ เจ้าขาน สวยๆเลย อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เอาไปที่สามสิบบาท ตัวนี้เป็นเทพเจ้าลกนะครับ ก็ไปที่สามสิบบาท ลูกไม้ใบกลมหน้าเข้มๆนะครับ เป็นใบกลมนะ กลมบล็อกเลย ตัวนี้ก็ไปที่สามสิบนะครับ ลูกไม้ใบกลม หน้าเข้มๆ อันนี้เป็นทองวิเศษนะครับ ทองวิเศษติดติดด่างมาประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ เอาไปที่สามสิบบาทแล้วกันครับ ทองวิเศษ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ด่างด่างแดง พื้นใบดำๆนะครับ คล้ายๆโวคาโน่นะ แต่เป็นไม้เมล็ดนะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาท อันนี้เป็น ราศีมีนนะครับ ราศีมีนก็เอาไปที่ เอาไปที่สามสิบบาท นี่เป็นลูกไม้ด่างป้ายนะครับ ป้ายหน้าเข้มๆนะ เป็นไม้ใหม่นะครับ ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับ เป็นไม้ใหม่นะ ลูกไม้ด่างป้ายนะ เอาที่แปดสิบบาท อันนี้เป็น ปราสาททองแผงนะครับ ก็เอาไปที่สามสิบบาทนะครับ แผงออกมาหน้าชมพูหวานนะ ปราสาททอง ตัวนี้มีประมาณนี้ เดี๋ยวไปชมตู้อื่นกันอีกนิดหน่อยนะครับ เอามาชมตู้นี้กันนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้ชื่อว่าอารัวนะครับ อารัวไซส์ใหญ่ๆ แบ่งไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อารัว สวยๆเลยครับ อารัวหนึ่งร้อยยี่สิบ ไซส์ใหญ่ อันนี้ก็ศิลาแผงนะครับ แผงด่างสวยๆ ตัวนี้เอาไปที่สามสิบบาทนะ อันนี้จะเป็น ฮาร์ดบีทนะครับ ฮาร์ดบีทเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ ฮาร์ดบีท นี่ตรงนี้มีสองกระถางนะครับ ฮาร์ดบีท เหมือนวันนั้นมีคนถามอยู่นะ กระถางห้าสิบนะครับ มึงเห็นอยู่ตัวนี้นะ อืม ตัวนี้ไม้ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดู ตู้กันต่อนะครับ ทำมาชมตู้นี้กันอีกนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นดารุมะแผงนะ ดารุมะต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไซส์ใหญ่ๆ กับตัวแผงนะ ลูกไม้ด่างนะครับ ลูกไม้ด่างนะเข้มๆต้นนี้เอาไปที่สามสิบบาท เป็นไม้เมล็ดนะครับ นี่เป็นลูกไม้ใบกลมโตขึ้นเขาจะด่างปลาคาร์ฟนะครับ ลูกไม้ใบกลมต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะ โตลายปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้เป็นขวัญนคร ขวัญนครเอาไปที่สามสิบบาท ยักษ์ลำมะสูนแผงใบยาวนะครับ ตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาท ตัวนี้เป็น เพลิงพระนารายณ์นะครับ มีต้นเดียวนะครับ เพลิงพระนารายณ์ เอาไปที่เจ็ดสิบบาทนะครับ เพลิงพระนารายณ์ยังไม้กระแสดีอยู่นะ ตัวนี้เทพบุตรนะครับนี่เทพบุตรป้ายนะ เริ่มติดป้ายมาแล้วนะครับ เขาจะป้ายขึ้นเรื่อยๆนะเทพบุตร ตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ เทพบุตร ครับก็มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะครับ วันนี้ ก็สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สอง นะครับ ก็สะดวกโทรหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ จะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทสำหรับท่านที่โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทาง ผมคิดไปราคาเดียวกันเลยนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ